เอาแล้วสแลมดูดูสแลมดูสแลม
สงสัยว่า
ไปปะบะลัมปั๊มปั๊มปะบะลัมบะลัมปั๊มอยู่ข้างบนอยู่คนเดียวอ่ะเดี๋ยวก็ตายจนได้วะ
โทษที่เขาเป็นครูผมลืมทำกันบ้าน
ดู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  เออสแลมเองระเบิดบ้าน
เอา โอ้ยพี่แก้วพูดเป็นลาง
พี่ชอบช็อตเมื่อกี้อะพี่ชอบช็อตเมื่อกี้อะ
พี่แก้วพูดเป็นลางนะพี่แก้วไม่พูดผมไม่ตายหรอก
โทษที่เขาเป็นครูผมลืมทำกันบ้าน